สวัสดีครับ จากกิตมุนีนะครับ ตัวแทนประกันจากบริษัท เอ ไอ เอ นะครับ ได้เรียนในคอร์สปลูก Facebook รุกประกันออนไลน์ ก่อนจะเข้าไปเรียนก็มีปัญหาว่าก็พยายามจะเปิดช่องทางออนไลน์ในการหาลูกค้าประกัน หลังจากได้เรียนก็มีความเข้าใจในเทคนิคในการเขียน headline และก็การคิดคอนเทนต์ การจัดวางรูปภาพ ลักษณะของการโพสต์ใน Facebook ว่าเราต้องทำยังไงถึงจะเป็นการเรียกคนเข้ามา มีเทคนิคในการโพสต์ยังไง วางข้อความยังไงให้ดูน่าสนใจ หลังจากที่เข้ามาเรียนก็รู้สึกว่าชื่นชอบมากๆ สอนด้วยความเป็นกันเองนะฮะ แล้วก็สนุกนะฮะ รวบรัด แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้จริง หลังจากที่นำเรื่องที่เรียนไปปรับใช้แล้วก็อย่างหนึ่งที่รู้สึกเลยก็คือว่าพอหลังจากโพสต์ Facebook ไปแล้วเนี่ย มีคนเข้ามาสนใจมากขึ้น มี engagement ที่ดีขึ้น เดิมเนี่ยเวลาเราโพสต์ไปเนี่ยไม่ค่อยจะมีคนกดไลค์ กดหัวใจ กดคอมเมนต์ ลองเข้าไปดูกันได้นะครับ วันนี้ก็มีสร้างเพจไปแล้วจาก Money Insure นะครับ Facebook Page นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
Insureskill คลังเทคนิคขายประกันออนไลน์